สวัสดีครับ ผมไนท์ นาย Chaichote Phalangkan อายุ สิบเจ็ด ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมาบอำมฤตวิทยา เยาวชนต้นกล้าดี จังหวัดชุมพร คำว่าต้นกล้าดีสำหรับไนท์เปรียบเสมือนเด็กและเยาวชนที่มีศักยภาพ มีทักษะที่คอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พร้อมที่จะเติบโตไปเป็นต้นกล้าที่ดีและมีคุณภาพ และเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาแกนนำเด็กและเยาวชนทางสังคมให้ยั่งยืน ไนท์มั่นใจว่ากิจกรรมต้นกล้าดีระดับประเทศจะเป็นการขยายโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่แบบไนท์ ไนท์อยากเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการที่จะนำเอาองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษา อบรมเข้าร่วมกิจกรรม มาถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ที่ยังไม่กล้าท้าทายความสามารถของตัวเอง อาจจะยังกลัวในการจับไมค์ในการพูด อาจกลัวความวิตกกังวลที่ต้องเจอผู้คนมากมาย ไนท์อยากให้ทุกคนเปลี่ยนทัศนคติใหม่ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น จะทำให้เรากล้าที่จะแสดงออก และเชื่อมั่นในตัวเอง แค่นั้นพอ ไนท์เชื่อมั่นว่าด้วยความสามารถและศักยภาพที่ไนท์มี จะช่วยขับเคลื่อนชาวจังหวัดชุมพรให้ก้าวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เหมือนกับต้นกล้าที่เจริญงอกงามที่มากด้วยประสบการณ์และผลิบานเป็นความมั่นคงให้แก่เยาวชนทุกคน และพร้อมที่จะสร้างสรรค์พลังคนรุ่นใหม่ ก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนตามแนวคิด สาม ก กล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง และไนท์เชื่อมั่นว่าชาวจังหวัดชุมพรไม่แพ้จังหวัดอื่นแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ไนท์อยากจะบอกว่าต้นกล้าที่ดีไม่จำเป็นต้องอยู่สูง แค่อยู่ให้ถูกที่ และเพียบพร้อมด้วยความสามารถ จึงจะทำให้ต้นกล้านั้นเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์แบบ เก่ง มั่นใจ ไม่กลัว พีเรียส ขอบคุณครับ